ปอปลาทีวี
สวัสดีค่ะ วันนี้มีใครบ้างเนี่ย เพราะว่าทุกคนกำลังจะไปเที่ยวไหนคะ
สระบุรี
<laughs> เราจะไปเที่ยว Safariworld กันนะคะเด็กๆ ก็คือจะมีปาวานพี่แตงโม พี่โฟกัส แล้วใครอีกตุ๊จีนอ๋อ
ด้วยค่ะ
นะคะ แล้วก็ป้าดาวนะคะ ทุกคนก็จะไปเที่ยวดูสวนสัตว์กันนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในรถเราไม่ได้ออกไปไหน แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมานอนกลางวันกันนะคะ เด็กๆ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปเลย
นั่นลุง
อะไรนะ
ไปลุงใช่
ใส่ เราเราอยู่กันในรถอย่างเดียวลูกเราไม่ได้ไปไหนใส่หน้ากากทำไมกันคะ
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วทุกคน
เก็บไว้นะ เดี๋ยวแต่ว่าเก็บไว้ในกระเป๋าเดี๋ยวถ้าออกข้างนอกเดี๋ยวเราค่อยใส่หน้ากากกันนะคะ เด็กๆ แต่ประวานยังมีชีวิตอยู่เปล่าลูก
ค่ะ
ยังมี <laughs>
ค่ะ หนูมีกระเป๋าค่ะ
หนูมีกระเป๋าไหมคะ
หนูไม่มีกระเป๋า
ตังโมตังโมมานั่งริมขวาสุดนี่ตังโม
โอเค
นั่งริมขวาสุด
เราไม่มี
ลิงมาโมเสก
เล่นมา
ยีราฟ
ฮิปโป
เสือ
โอ
น้ก
คือยังไม่ได้เข้าเขตสวนสัตว์เลยนะครับ ที่เราพูดกันเนี่ยคือ
ป้าย
ป้าย <laughs> ป้ายเห็นไหมมันจะมีรูปอยู่ มันจะมีรูปอยู่ มันจะมีปลาเนี่ยไม่มีรูปโอ้โห
โอ้ปดาว
โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แม่เบรกก่อน เรายังไม่เจอตัวจริง เรายังเป็นขนาดนี้กันเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเจอตัวจริงแม่ว่า เดี๋ยวแม่ว่า แม่ว่าเจอตัวจริงนี่สัตว์ต้องวิ่งหนีเราเข้าป่าแลบแน่เลยอ่ะ
แอบแอบกว่าหนูเกินใช่ไหมอ่ะ
<laughs> เพราะทุกคนเสียงดังมากๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เขาบอก
ก็เนาะ
เอออยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่อยู่ตรงนี้
โอเค เฮ้ย เราต้องเงียบๆนะลูก เราต้องเงียบๆ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เขาไม่ให้เราเข้า เราต้องเงียบๆก่อนนะ นะ เราจะมาอยู่ที่ละค่ะ Safari Park สวนสัตว์ป่า Safari Park แทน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 ทุกคนตื่นเต้นไหมคะ
เต้นค่ะ
ทุกคนตื่นเต้นไหมคะ ครับผม
ครับผม
ขอเห็นหน้าพี่
จ้า น้องนั้นเด็ก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เย้
เย้
ว้ายมาเลย
ม้าลายโอ้เราเจอม้าลายกันก่อนเลยนะ
ดี
โอ้ เห็นม้าลายไหม
เฮ้ยเห็นตูดเห็นตู้ดตื่นตื่น
โอ
ว้าว
โอ้
ว้าว
ม้าลายตัวจริง
อะไรตัวจริงอันนี้ตัวจริง
โหเป็นไง
โอ้เป็นไงลูก
ว้าว
เนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอ้ม้าลายน่ารักมากๆเลย โอ
ว้า
้
ว เฮ้ยทำไมนกมายืนกลางถนนอย่างนั้นน่ะ
อะไรลูก ไหนไหนไหน เฮ้ย
โอ้ ไม่ให้เราไปแล้วอย่างนี้
เฮ้ย ทำไม โอ้ม้าลายน่ารักมากๆเลย
โอ้มาลาย
มีน้ำด้วย
โอ้นกนก
โอ้นี่แก่แล้วนะเนี่ย
โอ้
แก่แล้ว
โอ้ทุกคนตื่นเต้นกันใหญ่เลย
น่า รักอ่ะ
โอ
โอ้
้
มันหนีมันหนีมันหนี้
โอ นี่
โห
มันหนีอ่ะ
ว้าว
โอ้
อยู่กับแม่เหรอ
ใช่อยู่กับแม่ผัวพี่อย่างของพี่อะเป็นกวางอินเดีย เฮ้ย มาว่าพี่ชอบกวางอินเดียกับกระต่ายนี่เหรอ ทำไมโฟกัสไม่เล่นด้วยล่ะ
เล่น
เล่นแล้ว
เราอยู่ด้วยกันนี่ไงลูกเพราะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
กวางเรนเดียร์ไม่ใช่อินเดียลูก
ไม่ ประวานหมายถึงว่าประวานเป็นสัตว์ตัวนั้นแล้วประวานอยู่คนเดียว
อ๋อ อ๋อเหรอ
การการอยู่กับแม่โปการอยู่กับพ่อการ
อันนั้นเขาทำอะไรอะคะ
เนี่ย นี่ใช่ตรุษจีนอะไรข้ามถนนหรือเปล่า
นี่นี่นี่กำลังจะวิ่งแล้วไหนหยุดก่อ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 น
ว้าวเบรกก่อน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 
เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
เขาทำอะไรอ่ะอันนั้นอะค่ะ
นี่นี่ทุกคนกวางกำลังเดินตัดหน้ารถเราแล้วค่ะ
สีฟ้า
มันเจ็บขาหรือเปล่าเนี่ยเดินโยงโยงนะร้อนเท้าร้อนเท้า
อ๋อข้างในข้างในข้างในร้อนเท้าร้อนเท้าครับ
อ๋อ
เขาจะไป
เขาทำอะไรอะคะ
เฮ้ยนี่นกขึ้นไปทำอะไรข้างบนน่ะ
ไหนอะเฮ้ยนั่นไงนั่นไง นกอยู่บนต้นไม้เห็นหรือเปล่า
เขาเขาไปทำอะไรอ่ะ
มันเป็นรังเขานะน่ะ
เด็กๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
เห็นนกอยู่บนต้นไม้ไหมคะเด็กๆดูสินั่นไงนี่ไง
ไหน อันนั้นไม่รู้สิ
ฮะ
โอ
แท้ น แทน
เห็น
แทน
โอเค
แทนแทน
เห็น
เสียวอ่ะ เสียว
ยังไม่ถึงเสือเลยเนี่ย
เสือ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 
Tiger
ไทเกอร์
โอ้โหเขาด้วยเหรอลูก
สิงโตอ่ะสิงโตภาษาอังกฤษอะไร
Lion โอเค อะไรลูกกินอะไรกันลูกกินอะไรกัน
เอาอีกแล้ว
คือนกหรือเปล่า
ใช่นกตัวใหญ่ม่วงน่ารัก
โอ้ มีรถมาดูสัตว์กับเราเต็มเลย
โอ้พ่อชอบรถคันนี้มากเลย
โอ
ข้อไหน้อะ
คันนี้ไง
นี่ Land Rover
นี่เหรอ
Land Rover โอ
ถ้าหนูเคย้ซื้อแบบนี้แล้วเราชอบคันที่
นกบินไปแล้วหู
ที่ คันภาพประมาณ
หู นกเต็มเลยดูดิวันจอดดูดิ ดูดิ ดูนกเต็มเลย
นี่มันอาณาจักรนกชัด
อาณาจักรนกนั้นเนี่ย
อาณาจักรนก
หู นกเต็มต้นไม้ไปหมดเลย
ๆเฮ้ย
อาณาจักร
อันนี้นกมันไปขี่หลังกวางอยู่อ่ะ ดูดิ
ไหนไหนไหน
เป็นเพื่อนกัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นป่ะ
มันเป็นเพื่อนกัน
โอ้
เพื่อนกัน
นก นกขี่หลังกวางเป็นเพื่อนกัน
เป็นพี่น้องกันไม่ทะเลาะกัน
ถูกต้องค่ะ
ได้แล้ว
เป็นพี่น้องกันไม่ทะเลาะกัน
ใช่
วางนั่งกับพ่อไหม
หู หูนกเต็มเลย
นั่งนี้เหรอ
ไหนหนูมองไม่เห็น
ห
น่ารักอ่ะ
ู
เฮ้ยกลาง
โหบรรยากาศดีมากๆเลย นี่มีคนขับรถมาดูนกกันเต็มเลย เรากำลังจะเข้าเขตเสือแล้วนะคะเด็กๆโอ้
วิ เราจะเข้าเข้าถึงแล้ว เบาๆนะเดี๋ยวเสือกัดนะ
นั่นคือนกอะไรเมื่อกี้
นกอะไรอ่ะลูก
ให้เขามาหาปลากินนกในกรงนั้นอะค่ะกรงนั้นอะค่ะ
หืม
กรงนั้นอะค่ะ
ไม่เห็นเลย
นั่นไม่เห็น
อืม
นกอะไรอะ
นกอะไร นกกระยางไหม
นกกระยางนกกระยาง
เสียงดังนะเสือตื่น
เรากำลังเข้าเขตเสือนะคะเด็กๆ
หนูก็เจอเสือนะ
เห็นไหมเขียนอยู่ประตูไฟฟ้า
น่ากลัว
โปรดรอสักครู่
ห้ามเปิดกระจกเปิดประตูรถเพราะเดี๋ยวเสือจะมากิน
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราจะเจออันแรกเลยคือเสืออะไรนะ เสือดาวปะ
อย่า ลงจากรถเงียบเงียบปะวัน
ลงจากรถนะ เดี๋ยวเสือสิงโตเราเจอสิงโตก่อนเลย
พี่ตังโมเวอร์มากเลย พี่ตังโมแบบปีนเก้าอี้พี่ตังโมกลัวเหรอลูก
ไม่ไหวแล้วไปก่อนนะ
นี่ไงห้ามลงจากรถ
พี่ตังโมกลัวเสือ
ห้ามลงจากรถใช่ไหม
นี่นี่นี่เราอยู่ในเขต lion
สิงโตภาษาอังกฤษว่าไงครับ
สิงโต
Lion
Lion
โหพวกวันเก่งมาก
ห้ามลงจากรถ Stay in your car แต่ทุกคนขับรถช้าลงแล้วค่ะ เพราะว่าข้างหน้ามีเสือ
สิงโตอยู่นะ
ข้างหน้ามีเสือ สิงโตลูก
เอาเสือออกไป
โอเคไหมคะประวานประวานกลัวไหมคะอยู่กับคุณพ่อไหมคะ
ไม่กลัวอยู่พี่กลัวนะเพราะมันชอบกินตับ
เราออกมาสิบกว่ารอบแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัวกัดเราเนี่ย
เอาวันลงคนเดียวนะเสือกัดนะพ่อไม่ลงด้วยนะ
เราก็ไม่ลงด้วย
นั่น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 ไหนไหน
ไหนไหนไหน
อยู่ใต้ต้นไม้เห็นไหม
ไหนอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยนี่ปลาวาฬเสียงดังอ่ะ
นี่ไง โอ้ยหลับกันอยู่เลยนะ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 
นั่นไอตัวนั้นตื่น
ระวัง ตัวนั้นตื่นมันเลียแขนมันอยู่เห็นไหมน่ะ
แหลบแหลบ
โอ
ทุกคนทำไม้ไม่ขับเร็วๆอ่ะกลัว กลัว
ทุกคนดูสิงโต
เฮ้ย เขาไม่กลัวหรอคะ
นี่นี่ไงจะมีรถจะมีรถเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้เห็นไหม
ใช่หนูเห็น
รถไลบีลาฟเออนอซีซีบรา
ไม่
โอ
ทุกคน้
ปลาดาวปลาดาวดูสิงโตแล้ว
เฮ้ยสิงโตตื่น
ปลาดูสิงโตแล้วนี่
สิงโตตื่นกี่ตัวดูสิ
นี่นี่
หนึ่งตัว
โอ้โห นี่หลับอ้าปากเลยอ่ะ
ไหน โอ้
ไอตัวไหนอ่ะภาพ
โอ้
ตัวไหน เฮ้ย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 มันตื่น
เห็นป่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันตื่นมันตื่น
แล้วมันเดินมาหรือเปล่า
นู่นนู่นมันเดินแล้วนะมันเดินแล้วน่ะ
ขอไปดูหน่อย
มันเดินแล้วน่ะโอ้ยน่ารักจังเลย
น่ารัก ไม่น่ารักเลย
น่ารัก
มันจะตื่นเลยกลัวปะกลัวอ่ะกลัวแล้วจะมาดูทำไมพี่อยากกลัว
โอ้ เอาวางดูสิ เห็นสิงโตไหมลูก
เฮ้ยมันตื่นแล้วน่ารัก
อืม
มันตื่นนะตัวนี้มันตื่นหนึ่งคนเลย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยดูมันลุกดิ
เฮ้ยดูมันไหน
เนี่ยเจ้าป่าเนี่ย
อี ใครกลัว เฮ้ย
โอ้ย แม่ตกใจหมดเลยปลาดาว
มา
รู้ทุบกระจกทำไม
มา มาเรียกเรียกสิงโตมา
เรียกสิงโตเหรอลูกมา
มา
มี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 
มา มา หมา
มีมี
แมว
มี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 
บ๊ายบาย
มั่วแล้วปลาดาวมั่วแล้ว
จุ๊บหน่อย
นี่มันนั่งอยู่ตรงนี้นี่ใกล้ๆนี่ว่านี่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันอ้าปาก ฟันมันใหญ่นะ
นี่อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆเลยเห็นไหม
ตอนนั้นหนูเห็นด้วย
เห็นไหมนี่มันอ้าปากเนี่ยงับหัวปลาวาฬขาดนะเนี่ย
น่ากลัว
นี่นี่นี่เจ้าป่า
เฮ้ยมาม่าเหรอ
เวอร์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 เลย
กลัว
นี่อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง โอ้น่ารัก นี่ตัวเมียนอนอยู่ข้างล่างเห็นเปล่า
เฮ้ย
นี่ตัวเมียนอนอยู่ข้างล่างตัวผู้นอนอยู่ข้างบน
ไม่ใช่
โอ้
มาดูเขตนี้กันบ้าง
โอ้ ไปเร็วเข้าเขตเสือแล้วเสือเหมือนมู่หลานเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ เฮ้ยนัก
มู่ แต่เราจะหาเสือได้ตามสถานที่ต่างๆไม่ได้นะลูกเสือก็จะอยู่ในป่าแล้วก็อยู่ในสวนสัตว์ นะคะเพราะเสืออันตราย
เพราะเสือมันชอบกัดคน เอาพวกกันทำไมไม่พูดล่ะใส่มือจะใส่แมสถอดได้แล้วอยู่ในรถ
เออไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหน เรายังเรายังไม่ใส่แมสกัน
เสือภาษาอังกฤษว่าไง Tiger
ไทเกอร์ เงียบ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 
นี่เขตเสือแบงกอล
เซฟา
เฮ้ย เบงกอลเลย เหมือน
แมงโก
เหมือนเดี๋ยวเหมือนมู่หลานเลยอ่ะ
แมงโก
เหมือนดีเด้เลยเดี๋ยวเราเห็นกันนะ
เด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 
ดีเด้เลย
เด เดเดทุกคนเงียบๆด้วยนะอย่ามันกัด
เออเรามาถึงแล
ผมแป๊บ้เนี่ย
ว
โอ้โห
ดูนี่ เหมือนมู่หลานไหม
เหมือนค่ะทุกคนเหมือนมาก
โอ้ดูมองมองมาแล้วมองมาแล้ว
เหมือน
จะเข้ามาขมือบรถเราหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ อ้าว
โอ้โห
ดูเต้นถอดรองเท้า
โอ
จะถอดรอง้เท้าแล้วนะ
โอ้ดูดูมันกอดกันด้วยอ่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะ
น่ารักน่ารัก
มันนอนกอดกันด้วยเห็นไหมเนี่ย
ใช่น่ารักกับ
เหมือนแมวเลย
ปลาดาวปลาดาวดูเสือแล้วเหมือนแมวเลยเหมือนแมวที่บ้านเลยเหมือนมู่หลาน
ใช่เหมือนผู้หลาน
ลายเดียวกันเลย ใช่ไหม
ลายด้วยกันเป็น
ปะวานเห็นหรือเปล่าลูก นี่ไงมาอยู่ดูข้างนอกนี่
แขน ดูแขน แขนถ้าใครถ้าใครไม่เห็นอ่ะคนนั้นก็ใส่แว่นนะคนนั้น
เห็นกันหมดเลย โอฮิปโป
ฮิปโปมีลูกไหมอ่ะ มีสิจ๊ะ
โอ้กล้องถ่ายไม่ค่อยเห็นเลย
อะไรอ่ะ
พ่ออยู่ไหนครับลูก
ปะวันอยู่ตัวเล็กปะวันตัวเล็กพ่ออยู่นี่พ่อกินอยู่ พ่อน้ำอยู่ โอ้ใครอยู่ตรงโน้น อยู่ตรงนู้นเราก็อยู่ตรงนู้นพ่อเราก็อยู่ตรงนู้นไม่ใช่
อ๋อ
ของปะวันอยู่ตรงนี้กับแม่กับแม่แต่ว่า
โอเค โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวแล้วใครไปยืนอยู่บนต้นไม้น่ะ
ไหน หนูจะบอกอะไรให้หนูดำน้ำอยู่ แม่หนูดำน้ำอยู่หนูก็ดำน้ำอยู่
อ๋อ อะไรใครเหม็นอะไรลูก
บอกกันไม่ฝากผมเหม็น
อ้าว
พี่ครับผมสบาย
<laughs>
โฟกัสทำไมไม่สระผมโฟกัส
เลย
เอาโดนบูลลี่ในรถอ่ะลูก ไม่เป็นไรกลับไปสระได้นะคะ
ฮิปโปอีกแล้ว
ดาวดาวไม่สนเลยลูก
ฮิปฮิปฮิปโป
โอ้โหตัวใหญ่ๆ เดินโอ้ยอ้าย มันเดินโอ้ยอ้ายหลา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 
ลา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 
แค่เนี้ย เราก็เล่นขายของกันในรถซะละ ไม่สนใจสัตว์กันซะละ
หนูสนใจอยู่เลย
นี่กวางกินน้ำ
โอ้
ดูเขาสิใช่กวางเรนเดียร์หรือเปล่าเนี่ย
กวางตัวเออเหมือนกวางเรนเดียร์เลยอ่ะสวยไหม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันตัวใหญ่อ่ะอันนี้แม่หนู
ไม่นี่เพื่อนมาหรือเปล่าที่อยู่หลังอ่ะ
แม่หนู
นกอ่ะ
อันนี้กัดเออเอา
กากากา
กัดกัดกัดอ่ะอยู่กับฮิปโป
กากากา
อันนี้นกกระจอกเทศเห็นไหม
เฮ้
นี่นี่แล้วก็จอก
นก
อ้าว
เทศ
กระจอกเทศ
เอาทุกคนพนมมือ
อ่า
นกกระจอกเทศโอ้
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
นกกระจอกเทศ
<laughs> ได้ได้ได้
เขาจะดูอะไรอีกอ่ะ
อันนี้ดูกวางลายจุดเห็นไหมเนี่ยน่ารักป่ะ
เออนี่นี่กวางกวางลายจุด
มองอะไรจุดอ้าวมามองมาหาหน้าหนูอ่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
เอากูไป
เอาบ้านปะ
ไปเออ
เลี้ยงหน้าบ้านกันดีกว่า
ฟลามิงโก้เหรอลูก
เอากระต่ายมาปล่อยที่นี่ดีกว่า
เออก็ต่ายมาปล่อย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ม ควาย
หมีควาย
มีควา ย ตั้งชื่อว่า
ฮิมาลายาแบ็ค
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ไหนนั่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 น
มีควาย
ดูมันนอน ดูมันนอน ดูมันนอนกลางขาดิตลกไหม
ตลก ไม่ใช่ เฮ้ยมีควาย
ประมาณเห็นหรือเปล่าลูกตัวดำๆอ่ะนั่นน่ะ
อันไม่ใช่ อันนี้มันหมี
เออนั่นน่ะหมี
หมีควาย หมีควาย
ไม่
ไม่ หมีควาย ไม่
อ่า
หมีควาย
หมาหมีหมีมันหมีสีดำไงลูกหมีสีดำ
เอาประวานบอกว่ามันเป็นหมี มันเป็นหมีมันไม่ใช่ควาย เป็นหมีใช่ไหมเมื่อวาน
หมี มันเป็นหมีมันเป็นโก้
อ่าหมีฟลาเมงโก้เลยทีนี้
โก้เลยคนนี้ไปไกลแล้วเนี่ย
<laughs>
เมื่อวานดูมันนอนกลางขาที่ตลกไหม
ตลกตลกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วตื่นยัง
ไหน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 
พี่หมี
พี่เบ
โอ้ยปวดหูจังเลยอ่ะ
น่ารักดี พี่หมี
เมื่อวานพี่หมีน่ารักไหม
น่ารัก ไม่หมีหนูไม่ชอบทางหมดเลย
ไม่เหรอ
อ้าว
หนูได้กินสัตว์
โอ้
โอ้ย
โอ้
เมื่อวานจะกินพี่หมีเลยเหรอ
เฮ้ยหมีหมีหมี
ประวานโหดอ่ะ
ประวันอย่างโหดอ่ะ หมีน่ารักอ่ะ
เออ โอ้ยจะกินสัตว์
ประวันจะกินสัตว์ทั้งหมดเลย
โอ้
การจะกินสัตว์พี่ไม่กินสัตว์พี่เสียดายสัตว์ฉันกลัวสัตว์อ่ะใช่
เออพี่รักสัตว์
น่ารักไงสัตว์น่ารัก
สัตว์น่ารัก ออกสัตว์โลกน่ารัก
ตรงนี้
ไหนไหน
นี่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 ดูดิตะไคร่ติดเต็มเลย
ไหน
ตะไคร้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 
นี่ไง
อ๋อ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 
มันลงไปอาบน้ำมาหรอก
เดี๋ยวก็กินสัตว์เลย
อ๋อ น่ารักจังเลย
น่ารักอ่ะ
โอ้ควายบายตรงนี้
เมื่อกี้เราไม่เห็นนะนกยูง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ
มันน่ากินแน่นี้แม่
เออ ได้ค่ะได้ค่ะ
เรามาดู
ควายเต็มเลย
ควายดูขาอะไรควาย
นี่ซ้ายมือของเราเป็นนกอีมู
เฮ้ย เฮ้ย
ไหน
นกอีมูนกอีโบ
ไหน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 
ปกติเราจะนั่งทำไมมานั่งนี่
นี่ไง นี่ไง นกอีมู นกอีมู
เนี่ยหนู
โอ
อันนี้
เห็นยัง
ควายป่าแอฟริกา
้
โฟกัสได้ดู
โอ้
อันนี้หายากมวก
นั่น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 มันเดินมาหาเราแล้ว
เฮ้ยมาหาพวกเรามาหาพวกเรา สวัสดี เออฉันรักเธอ
สวัสดี สวัสดีฉันรักเธอ
ภาษาอังกฤษว่าไง Buffalo
รักเรา
<laughs>
ควายหนีป่าแรกเลย
มาแล้ว อันนี้เราก็ดูสัตว์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ขนมไม่เห็นนกยูงเลยอ่ะไม่เห็นนกอัดดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วนะ <laughs> สวัสดีกันอีกรอบนึงนะ เหมือนจะได้กลับบ้านยังไม่ได้กลับบ้านเราก็เลยแวะกินก๋วยจั๊บกันข้างๆหน้าซาฟารีอยู่นี่
ผม
เอาไปได้เลยค่ะได้เลยค่ะ อ่า ดูตัวจริงกินเองได้ด้ ย เก่งจังเลย พี่โฟกัสก็กินเอง
หนูอยากหนูอยากหนูอยากไม่กินก็แต่หนูจะกินอันนี้เด็ก
เออ อันนี้เรียกว่าก๋วยจั๊บลูกไหนลองกินสิ อร่อยนะ
หนูกินหัวจับแล้ว
ไหน นี่ดูดูโฟกัสกินก๋วยจั๊บ ว้าว เก่งมาก อ่ะไหนไหนพี่แตงโมก็กินด้วย
หนูกินเห็ดอยู่
หนูกินเห็ดอยู่ อันนี้อ่ะน้องซันนี่นะคะ น้องซันนี่ นั่งเนียนเลย
เออ
ไหน ว้า
นี่น้องซันนี่เหรอ
ว ประดาประมาณก็กินก๋วยจั๊บนี่ อันนี้ก็กินก๋วยจั๊บของคุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่ป้อนน้อง
ปลาดาว
น้องประดาว อ่ะประดาวอ้าวประดาวก็กินก๋วยจั๊บ ว้าวนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศริมข้างทาง เด็กๆก็ชอบ นี่ก็ทางเข้า Safariworld เราออกมาแล้วก็จะกลับบ้านนะ
ไปดู
น้องๆหิวก็เลยอ้าเจอคุณป้านะคะ แวะอุดหนุนได้นะคะ มีมีอาหารข้างทางเต็มเลย มีก๋วยเตี๋ยว มีน้ำดื่ม มีร้านส้มตำ ลองแวะดู อันนี้ถ้วยละสี่สิบบาท จานมันเริ่มเลยดูสิเนี่ย อืม แม่ชิมก่อน แม่ขอชิมก่อน อือหือ
อร่อย
อร่อยนะมันก็อร่อยไหมลูก ตุ๊จินอร่อยไหม
อร่อย
นั่น
อร่อยมากมาก
อร่อยมากๆด้วย เยี่ยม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 พี่นโมอร่อยไหม
อร่อย อร่อยกินไม่หลอกใครทั้งนั้นเลย
อืม น่ายังไม่รอใครเลย อืม
พูดกันเฉย
น่าโอเค ปิดละ ปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปนอนกันเนาะ โอเค บ๊ายบาย
ออปาทีวี